ไอ้ร่างที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ร่างจำลองร่างสมมุติ แต่จิตเนี่ยเป็นของจริง ซึ่งถ้าสมมติวันหนึ่งที่เราเสียชีวิตไป เราตายไป จิตเราก็จะกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น เราอยู่ในโลก Matrix โลกเสมือนโลกจำลองหรือเปล่า เมื่อไม่นานมานี้ดันมีชาวเกาหลีครับที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่สุดเลยมั้ง ไอ คิว สองร้อยเจ็ดสิบหก คือ ไอ คิว สูงมาก เขาเชื่อว่าถ้าสมมติว่าตายไปเนี่ย ก็คือจิตเนี่ยจะกลับไปอยู่ในจุดต้นทาง ซึ่งแปลว่าเราเนี่ยอยู่ในโลก Matrix เขาเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเราอยู่ในโลก Matrix ไอ้โลก Matrix ก็คือโลกเสมือนโลกจำลอง อารมณ์ประมาณว่าเวลาเราเล่นเกม The Sims เราจำลองตัวละครขึ้นมา เราบังคับตัวเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วตัวละครในเกมเนี่ยก็คือมีจิตสำนึกมีอะไรพวกนี้ตามปกติเลย แล้วเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่ การกระทำที่เราเลือกทำอะไรพวกนั้นน่ะมันเป็นเรื่องจริง เราเคยดูในหนัง Matrix ว่าเราเอาสมองในตัวจริงของเรานะ สร้างพื้นที่ที่สามารถควบคุมไปอยู่ในโลกจำลอง ในโลกแห่งเกม ในโลกแห่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ไอ้โลกนี้เรียกว่าโลก Matrix เอาความคิดของตัวเอง ยัดเข้าไปอยู่ในตัวละครตัวละครหนึ่งที่อยู่ในเกมนั้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็ให้มันดำเนินเรื่องต่อไป ไอ้ร่างที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ร่างจำลองร่างสมมุติ แต่จิตเนี่ยเป็นของจริง ซึ่งถ้าสมมติวันหนึ่งที่เราเสียชีวิตไป เราตายไปจิตเราก็จะกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น ซึ่งก็คือกลับไปถูสู่โลกจริงๆของเรา มีคนบอกไว้เปรียบเทียบไว้เหมือนกันว่าอย่างพระพุทธเจ้าที่เขาปรินิพพาน แล้วก็สามารถรับรู้ได้เรื่องทุกอย่างได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือไปไขได้แหละว่าจริงๆแล้วไอ้ที่เราอยู่กันเนี่ยมันเป็นแค่โลก Matrix และพอเขาเสียชีวิตไปได้วนกลับไปสู่ที่ภพภูมิที่ว่าก็คือภพภูมิสวรรค์หรืออะไรก็ว่ามันก็คือโลกที่ไม่ใช่โลกจำลองแบบปัจจุบัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะ